สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่บนรถ Ranger Raptor ค่ะ จอยกำลังเอาไปแต่งเต็นท์เพิ่มนะคะ คันนี้เป็น Raptor คันสีฟ้าค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะที่ถ่ายบนรถก็คือเราจะมาให้ดูนะคะว่าโหมดหลักๆของในรุ่น Raptor นะคะ ที่เอาไว้ขับขี่บนท้องถนนทั่วไปนะคะ เขาจะใช้โหมดอะไรกันได้บ้างนะคะ อย่างเดิมๆเนี่ยปกติเลยนะคะ ก็จะเป็นโหมด normal นะคะ ก็คือโหมดขับขี่ปกติเนาะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกโหมดหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้ขับขี่บนถนนแบบดำแบบนี้เลยแบบสนุกสนุกนะคะ ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตค่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจอย จะให้ดูนะคะ โหมดเวลาเปลี่ยนโหมดก็ง่ายๆเนาะ เปลี่ยนโหมดตรงนี้นะคะ เลือกโหมดขึ้นมา ตอนนี้ก็เราอยู่โหมดปกติอยู่นะคะ เลื่อนขวาไปทีนึงนี่ค่ะ เป็นโหมดสปอร์ตนะ ตอนนี้จอยขับอยู่ความเร็ว 100 นะคะ โดยไม่เหยียบเพิ่มนะ เดี๋ยวจอยจะเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเลยนะคะ โอเค ตอนนี้อยู่ในโหมดสปอร์ตแล้วนะคะ ตัวรอบเครื่องเนี่ยเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะคะ 500 รอบ โดยที่เราเนี่ยยังไม่ได้ เหยียบคันเร่งเพิ่มนะคะ ก็คือตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะทำงานรอบเครื่องเนี่ยแรงขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะ ตัวนี้มันเป็นเทอร์โบ 2 ตัวนะคะ Raptor รู้สึกถึงความตึงของเกียร์ขึ้นเลยนะคะ พอเราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะ แล้วก็รอบมาเร็วขึ้นแรงขึ้นนะคะ อยู่บนทางด่วนนะคะ ตอนนี้ อยู่ที่บางนาค่ะ เอารถไปติดเต็นท์เพิ่มนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็มาไลฟ์ให้ดูตอนที่เราขับขี่อยู่เนาะ จะใช้โหมดขับขี่ให้ดู แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่ๆ ไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมนะคะ เป็นเสียงเทอร์โบนะ เดี๋ยวเราจะลอง ใช้ให้ดูนะคะ จ่ายตังก่อน วันนี้เป็นวันหยุดนะคะของใครหลายๆคนนะคะ ก็ว่างๆอาจจะมีเวลามานั่งดูไลฟ์กันนะคะ ขอใบเสร็จด้วยนะคะ ไป ตอนนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เวลาเร่งนะคะ ก็รอบขึ้น ในรุ่นของ Raptor เนี่ยเขาจะมี Paddle Shift ด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้ที่สามารถ บวกลบเกียร์นะคะ ได้จากตัว Paddle Shift เลย มันใช้ในโหมดทั้ง normal ทั้งโหมดสปอร์ตได้เลยนะคะ เนี่ย ตอนนี้เราอยู่เกียร์ 4 นะคะ ถ้าจอยอยากจะเพิ่มเกียร์นะคะ จอยกดด้านขวานะ เป็นบวกนะคะ นี่ขึ้นไปเกียร์ 5 แล้ว ที่หน้าปัดจะมีเลขขึ้นอยู่ การใช้งานง่ายค่ะ ทำให้การขับขี่สนุกนะคะ เนี่ยเหยียบปุ๊บก็แบบ รอบมาเลยนะคะ ดีมากนะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ไบเทอร์โบนะคะ ก็ 213 แรงม้าเบาๆนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเราเอาไปใส่ตัวท่อนะคะ เพิ่มด้วย ท่อสแตนเลสท่อสูตรนะคะ ปลายคู่ ปลายเป็น Akrapovic มันก็เพิ่มมาอีกประมาณ 10 แรงม้านะคะ แล้วก็ ขับสนุกขึ้นนะ ตัวกระจกนะคะ เห็นไหม เราเปลี่ยนกระจกมานะคะ เป็นกระจก Clearview ค่ะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ มี 2 เลนเลย มี 2 เลนนะคะ มีไฟเลี้ยวด้วยนะ ก็การใช้งานนะคะ ก็เหมือนใช้งานปกติทั่วไปเลยนะคะ สามารถปรับตั้งได้เป็นระบบไฟฟ้าที่ ตัวรถเรามีอยู่เลยนะ จอยเคย ทดลองขับแบบออฟโรดให้ดูแล้วนะคะ คลิป Raptor อ่ะก็ไปดูได้นะคะ จอยเคยลงไว้อยู่ขับแบบโอ้โห drift เลยนะคะ ฝุ่นตลบไปเลยอ่ะ อันนี้ก็มาขับทางดำดูนะคะ ถนนดำเนาะ on road on road เรียกว่า on road นะคะ ลุยๆหน่อยก็เรียกว่าออฟโรด ได้ยินเสียงเทอร์โบไหมคะ ตัวนี้ตอนนี้ที่เราขับอยู่อ่ะมันเป็นโหมดสปอร์ตใช่ไหมเสียงเทอร์โบเนี่ยมันจะดังขึ้นคือแบบ เสียงดุดุขึ้นนะ พร้อมกับตัวปลายท่อเราด้วย เสียงก็จะเปลี่ยนเลย
เสียงยาง
ตัวนี้เราใส่เป็นยาง Mud Terrain นะคะ BF เนาะซีรีส์ยาง 35 คูณ 12.5 R20 นะคะ ก็ยางใหญ่เลยค่ะ ใหญ่มาก ถ้านับเสียงยางนะคะ มันไม่ได้ดังเข้ามาในห้องโดยสารเท่าไหร่ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเราเอาไปใส่ damp เพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำเครื่องเสียงมา เนาะจากสุชาติซาวนะคะ เครื่องเสียงทำเครื่องเสียงมาแล้วเราก็ทำ damp เพิ่มก็คือทำให้ไม่มีเสียงเนี่ยออกไปอ่ะ ก็คือทำเพิ่มถึง2ชั้นเลย เสียงที่ออกไปเนี่ยมันก็จะเบาแล้วเสียงที่เข้ามามันก็จะเบาเหมือนกันนะคะ แต่เราก็ยังได้ยินเสียงเทอร์โบอยู่นะ ตอนขณะขับขี่ก็ยังได้ยินเสียงเทอร์โบอยู่นะคะ บอกทางด้วยนะคะ
<laughs> ดูอยู่เลย
<laughs> บอกทางด้วยนะคะ
โอเค
แล้วก็เนี่ยค่ะภายในห้องโดยสารนะคะ ก็จะเป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตเนาะเห็นเบาะค่ะไหม เบาะที่เรานั่งอยู่นะคะ ก็เป็น แบบโอบกระชับเลยนะคะ ตัวหนังเนี่ยก็ทำมาเป็นตัวผสมกับตัวหนังกลับด้วยนะคะทำให้เวลาที่เรานั่งอยู่เราไม่ลื่นนะเนี่ย ยึดแน่นเลยค่ะ แล้วก็รถยกสูงประมาณเพิ่มขึ้น2นิ้วนะ คือรถจากยกจากความสูงเดิมไหนจะยางอีกอะไรอีกนะคะ ก็ลดสูงขึ้นมาพอสมควรเลยนะ อันนี้ตอนนี้ที่จอยนั่งอยู่ในห้องโดยสารนะคะ ก็ เห็นทุกอย่างนะคะ วิสัยทัศน์ดีมากนะ เพราะว่าตัวรถมีความสูงนะคะ แล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยกว้าง นั่งสบายแหละ จริงๆจะว่ามันสี่ประตูสมัยนี้นะคะ มันไม่ได้ต่างจากตัวรถเก๋งเลยนะ หมายถึงว่าความสบายในห้องโดยสารนะคะสำหรับผู้ขับขี่หรือว่าผู้ที่นั่งด้านหลังอะ่ะ เดี๋ยวนี้ทำออกมาดีมากนะคะ แบบกว้างขวางการใช้งานก็ง่าย ที่ชาร์จอะไรก็คือมีให้หมดนะคะ มีฝนตกเล็กน้อยด้วยอ่ะช่วงนี้
เดี๋ยวยูเทิร์น ยูเทิร์นเกิดมา
ต้องชิดขวาใช่ไหม
โอเค ปิดเลย
ไปละโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวจอยขับรถก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอติดเต็นท์เสร็จนะคะ จอยจะไลฟ์อีกครั้งหนึ่งจอยจะไลฟ์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราติดเต็นท์กันเสร็จแล้วเนาะ จะได้ดูภายนอกรวมๆด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่แต่ในรถเนาะ โอเคค่ะ
เป็นยูเทิร์น